สวัสดีครับผมครูจันไหฟรีสไตล์ครับ อยู่ที่บ่อนะครับวันนี้ผมจะมาลองเลี้ยงกบดูนะครับหลังจากที่เคยเลี้ยงปลาดุกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับปลาดุกก็ หมดไปแล้วนะครับก็เลยจะมาลองเลี้ยงกบดูนะฮะเพราะว่าเริ่มจากการเกษตรเนี่ยครับก็เกษตรยุคใหม่ก็ต้องเข้าสู่การเกษตรใช่ไหมครับผมก็จะเลยจะทดลองดูก่อนนะครับอย่างปลาดุกก็โอเคสำเร็จนะครับนะก็มาดูกบดูซิว่าจะเป็นยังไงเพราะว่า มันต้องลงทุนจากเล็กๆก่อนนะครับเพื่อทดลองนะครับ เราจะได้รู้ปัญหานะครับนะเดี๋ยวไปดูบ่อกบที่เตรียมนะครับแต่ตอนนี้พันกบยังไม่มานะครับ <laughs> ไปครับมาดูครับ ครับนี่แหละครับที่เคยเลี้ยงปลาดุกนะครับก็ได้กินไปหมดแล้วแหละนะครับ เลี้ยงไว้กินนะครับปลาดุกนะครับก็เรียบร้อยไปได้ดีนะครับแล้วก็จะทดลองในเรื่องของกบดูซิก็สั่งมาแค่100 ตัวเพราะว่าเห็นว่า กบ ตัวละ2 บาทช่วงนี้ก็เลยสั่งมาแค่นี้ก่อนมาทดลองเพราะว่าถ้าอยากได้สัก150แหละแต่ว่าเงินผมไม่พอ <laughs> ผม มีเงินแค่ติดตัวอยู่200 300 บาทนะครับก็เลยว่าเอามาซื้อกบก่อนสัก200เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อีกทีนะครับในช่วงทดลองนะครับเห็นใน YouTube เขาเลี้ยงกันเยอะนะครับในบ่อแต่เรามีโอ่งตัดอยู่แล้วผมก็เลย ไม่ได้สั่งบ่อมานะครับก็จะ ทำหมุนเวียนกันดูก่อนนะครับเพื่อให้รู้ปัญหา นะครับเห็นคนเขาเลี้ยงก็เราก็อยากเลี้ยงดูบ้างนะครับเพราะว่าพื้นที่ที่บ้านไม่มี ที่จะวางท่อแล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่คับแคบนะครับเดี๋ยวมาดูบ่อกันครับ นะครับบ่อครับนะพอดีดูใน YouTube มานะครับเขาก็จะใช้ ไม้นะครับไม้ เพื่อให้มันให้กบมันขึ้นมาอยู่ นะครับเพราะว่ากบมันเป็นครึ่งสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกครึ่งน้ำพูดผิดนะครับเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำผสมกันก็ได้นั้นแล้วกบก็ต้องขึ้นมามีที่เกาะมีที่อะไรนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่าที่งอยนะครับให้มันงอยอยู่ หรือให้มันมาขึ้นมา หายใจนั่นเองนะครับหรือยังไงนี่แหละก็จะทดลองดูอันนี้ก็จะมีดินด้วยนะเอาดินมาใส่เพื่อว่าเห็นคุณแม่บอกว่า กบ ถ้าเอาดินอะไรนะดินสีนี่มาใส่กบมันจะไม่ดำ แต่ก็ยังไม่รู้อ่ะเพราะว่าเราจะลองกันดู เพราะว่าเรายังไม่รู้อะไรทั้งสิ้นแหละเราต้องทดลองกันครับผมสั่งมันแค่100 ตัวเพราะว่ากบช่วงนี้แพง นะครับ ต่อครับนี่เบ้านุ่มเอากบมาส่งแล้วครับนี่
93ครับ
93บอกว้าวสั่งไปลอยก็ได้93
มันเหลือแค่นี้ก็เบิดจริงๆครับมันจะตัวใหญ่
หมดจริงๆหมดดิโอ้นี่ครับมันกรุณามาให้เลี้ยงครับโอเคครับปล่อยเลยครับปล่อยผมแน่โอ้ยเบานุ่มนี่ครับเจ้าของกบเพิ่นมาส่งเองครับมื้อนี้
เบิดจริง
เดี๋ยวอ้าวครับนี่ครับเพิ่นสิปอผ้าปล่อยแล้วครับนี่ มาเหมือนมาคำครับมื้อนี้โอ้ยกบตัวใหญ่แล้วตัวนี้ โอ้มันคือเป็นหงายท้องก็มีบัดนี้พี่น้องเอ้ยมันใต้แล้วบ่พี่น้อง หงายท้องก็มีบ่ นั่นกบ
ๆอันนี้ลุงห่วง
ลูกหัวมันสิใหญ่บ่ล่ะ
แถมเป็นหยังถึงว่าไง
อันที่นับมานี่มีแต่โตกบเป็นบ่
แม่นแม่น
โตที่มัน เป็นลูกหัวมันหันบ่ได้นับเป็นบ่
บ่ได้นับ
โอ้ผมมันมึกว่าโตแถมเนาะ
อันนั้นต้นแถม
โอ้เพิ่นแถมให้ครับเพิ่นแถมให้ลูกออดที่มีหางมานำเดี๋ยวเราจะพยายามลองเลี้ยงเบิ่งครับได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นครับเพราะว่า
โอ้ยลืมเอาปอดไว้
เป็นการทดสอบเดี๋ยวมือไม่จะเอามาให้ก็ได้ครับผม <laughs> พันแวะมาจังมา นี่แหละครับผมเป็นการทดลองนะครับเนาะเดี๋ยวผมจ่ายเงินเพิ่นก่อนครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันใหม่ครับมันจะเป็นอย่างไรครับ
ที่เอา
นะครับคุณแม่เพิ่นกำลังมาชมครับมาชมกบนะครับ นี่เพราะว่า จะเป็นยังไงแล้ววะ
เนี่ยลูกไม่เอาไว้
นี่ครับผมก็กำลัง
อันนี้ตัวใหญ่เลย
ตัวโตค่อนข้างโตนิดนึงแล้วนะครับ
ค่อนข้างโต
ค่อนข้างโต
เตียวลง
เพราะว่าซื้อกบโตมา <laughs> ค่อนข้างโตเลยแหละนะครับ มันได้ตัวละ2 บาทมันโอ้มันคุ้มมากเลยนะนี่มันขายผมซื้อดอกครับ เพิ่นว่าผมเอาว่าทดลองเลี้ยงนะครับจริงๆตัวแค่นี้มันก็ เนาะถือว่าใหญ่เลยเนาะเนี่ย ถ้า
พอๆกันแล้วก็เอามาลง
ตัวซ้ำนี้สิต้นละบาทแล้วเนาะนี่อันนี้มันตัวนี้ก็มีนะครับหัวแม่มือก็มีแล้วนะครับ
ออกใหม่แล้วจ้า
เดี๋ยวก็เนี่ยแหละคลิปสั้นๆครับคืนนี้วันที่16นะครับนี่บันทึกไว้ก่อน
แต่ไปกูทายกูบอกก็ถือว่ากูบอกผู้เดียวอีกดี
เดี๋ยวผมจะลืม วันที่16 มกราคม
กูเลยบอก
2564นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูว่านับจาก16มกราไปกี่วันมันถึงจะโตกว่านี้นะครับ จะเป็นการทดลองดูเดี๋ยวผมจะไปจดใส่สมุดไว้นะครับแล้วก็ จะสังเกตการแล้วก็ ถ้าสมมติว่าใครเลี้ยงกบตัวเล็กกว่านี้ เผื่อลดเผื่อขาด
วันข้างหน้ามันจะโตขึ้น
เผื่อลดเผื่อขาดก็ลดลงไปอีกสัก2 สัปดาห์หรือ3 สัปดาห์ก็ได้ก็เดี๋ยวก็คำนวณคร่าวๆว่าเลี้ยงกี่วันจะได้ผลผลิตนะครับอันนี้ก็ ค่อยว่ากันใหม่ในการคำนวณในคลิปต่อๆไปนะครับใน
เดี๋ยวต้องไป
EP ต่อไปครับนะโอเคนะ
ไทยของเรา เดือนหนึ่ง
ครับในคลิปนี้ก็พามาดูนะครับกบเพิ่งมาถึงนะครับแล้วก็จะทดลองการเลี้ยงดูว่าในระยะกี่วันนะครับกบถึงจะโตกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเป็น EP แล้วก็สรุปไปในแต่ละรอบให้ดูเหมือนกับการเลี้ยงปลาดุกนั่นแหละนะครับการเลี้ยงปลาดุกก็จะมี หลายๆ EP ให้ท่านได้ดูให้ศึกษานะครับกรณีกบเหมือนกันกบก็จะพยายามทำให้ได้หลาย EP แล้วก็มาสรุปให้ดูว่า1 เดือนหรือ2 เดือนหรือกี่วันมันจะได้ตัวขนาดไหนนะครับเอาโอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับ ว่ากบมันจะโต <laughs> หรือจะตายกี่ตัวนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงแต่ละอย่างมันก็ต้องมีตายบ้างมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูติดตามกันนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ใน EP ต่อไปครับ คลิปนี้เอ่ยคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปต่อไป <laughs> โอ้ยสายไม่กู
ได้ เลื่อนแล้วบ่